มาดูการพยายามจะยึดทรัพย์นะคะ กับนักศึกษาที่ได้กู้ยืมเงินจากกองทุนกยศไป กู้เรียนจนจบทำงานแล้วไม่ยอมคืน ตอนนี้ทางกองทุนเอาจริงเอาจังค่ะ เดินหน้ายึดทรัพย์แล้วนะคะ ผู้ที่ไม่ยอมคืนเงินดำเนินการไปแล้ว 50,000 คน มูลค่า 2,500 ล้านบาทค่ะ ข้อมูลผู้กู้ที่อยู่ในกลุ่มจะถูกฟ้องอีกมีอยู่ประมาณ 190,000 รายค่ะ มูลหนี้รวม 22,000 ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากปีที่ผ่านมา เนื่องจากมีตัวเลขจากผู้กู้ที่ครบสัญญาการกู้ยืม 15 ปีแล้ว แต่ไม่เคยติดต่อชำระหนี้เลย ถูกนำมารวมด้วยเป็นครั้งแรก จากเดิมที่จะเดินหน้าฟ้องเฉพาะผู้ที่ค้างชำระ 5 งวดขึ้นไป จึงทำให้ตัวเลขเพิ่มขึ้น โดยขณะนี้มีผู้กู้ที่ถูกฟ้องดำเนินคดีแล้วประมาณ 800,000 ราย ในจำนวนนี้มีกลุ่มที่ไกล่เกลี่ย และศาลพิพากษาให้ชำระหนี้เป็นรายเดือน และกลุ่มที่ถูกฟ้องยึดทรัพย์บังคับคดี ซึ่งเป็นผู้กู้ในปี 2547 ถึง 2549 ประมาณ 50,000 ราย มูลหนี้ 2,500 ล้านบาท ขณะนี้อยู่ระหว่างการสืบทรัพย์เพื่อขายทอดตลาด ทั้งนี้ผู้ที่ทราบว่ากำลังจะถูกฟ้องให้เร่งติดต่อเข้ามาขอชำระหนี้ค่ะ เพราะถ้าถูกฟ้องหรือถึงขั้นถูกยึดทรัพย์บังคับคดีแล้ว จะมีผลถึงผู้ค้ำประกันด้วย เนื่องจากขั้นตอนการสืบทรัพย์และบังคับคดี จะต้องลงไปดูทั้งหมดว่า ผู้กู้หรือผู้ค้ำมีทรัพย์สินใดที่สามารถนำมาชำระหนี้ได้บ้าง ก็จะถูกนำไปขายทอดตลาดทันทีค่ะ นางสาวทิติมาวิชัยรัตน์ผู้จัดการกองทุนเพื่อการศึกษาหรือกยศบอกค่ะว่า นอกจากมาตรการฟ้องร้องทางแพ่งแล้ว ในปี 2561 ทางกยศจะมีมาตรการนำชื่อผู้กู้กยศทั้งผู้กู้รายเก่าและรายใหม่ ประมาณ 4,500,000 คนนำมาเข้าสู่ระบบข้อมูลเครดิตบูโร ซึ่งถ้าหากไม่ชำระหนี้ก็จะถูกขึ้นบัญชี หรือติดแบล็คลิสต์ด้วย ทั้งนี้ปฏิเสธนะคะว่ากยศไม่มีนโยบายไม่ให้ต่ออายุบัตรประชาชน หากไม่ชำระหนี้กยศตามที่มีการระบุในโซเชียลมีเดียค่ะ